สบายดีอยู่กับช่องน้องแพรสาวลาวอีกแล้วมื้อนี้น้องแพรสิพาพี่น้องมาเลาะตลาด ตลาดโพนสี ตลาดขายผักเนาะมีแต่ผู้เฒ่าขายเพราะว่า ถ้าตลาดบ้านโพนเจริญแต่ตลาดบ้านน้องแพรเขาเจ้าก็ ขายขายพวกผักแล้วก็พวกปลาอยู่นี่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าขายหยังเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ นี่ มากับน้องไม้ ไปน้องไม้เข้าไปในพุ่นว่าสิได้ผักหยังแนวมาซื้อผัก เลาะเบิ่งผัก ที่ ซื้อผักมาซุป โอ้ไม่ มะแขงอะ
เราลำแข็งอ่ะ มามามา เพิ่มเดี๋ยวนี้
โอ้เห็ดปวกอันนี้ แมงไม้ หาเลยผักกูดนี่ได้ผักไหม ผักกูดนี่ มัดจักพันอันนี้ มัดห้าพันกีบ หาไหม เอาไหมอันต้องมัด นี่อันนี้มีแต่ผู้เฒ่าเพิ่นมาเก็บผักอยู่สวนมาขาย โอ้เห็ดปวกอันนี้ เห็ดปวก มักต้องแล้วก็ผักตำลึง นอสะอ้อย ถามนอซ่านต่อเลยจ้านต่อเลย
จานเจ้าพันอันนี้ สาว ตัวมาซ่า
อันนอซ่านนะ
แล้วนี่เอาบ่
ข้าวพันกีบนอสานมีตัวนอสาน ว้าวเอาค่ายเดี๋ยวเลยนี่
ลงแซ่นะ
โอ้โหโลโลแสนห้าสามแสนเฮ้ย สามร้อย สามร้อย ได้แล้วยัง
ยัง
<laughs> มีแต่ผักอันนี้ผักอยู่สวน มีแต่อัน พวกผู้เฒ่า ผู้เฒ่าขายเพราะว่าเขาเจ้าบ่ฮู้ขี่มอไซค์ไปขายอยู่บ้านน้องแพเขาเจ้าเลย เขาเจ้าละมาขาย มาขายอยู่ตลาดนี่ ได้ยัง ผักกูดกับนอสาร
ซื้อเมื่อมาด้านเฮ็ดกินเลย
สามสิบพันกีบ สามสิบพันกีบ นี่อยู่พุ่น เดี๋ยวถ้าเอาเงินทอนก่อนเดี๋ยวจะไปเลาะเบิ่งพุ่น มาแข่งกระดึกมาแข่งกระจ้านนี่เยอะนะอุ่น
แม่
แมงไม้อันนี้ จีเอ็น จีเอ็น ก็มี ว้าผัก อันนี้มะเขือพวงจานตัวเลอะนี่ ว้าจานห้าพันกีบ นี่บ่ ห้าพันกีบ เดี๋ยวเบิ่งเงินกัน ทำไมนับเบิ่ง ห้าพัน โอ้หอยก็มี อ้า กระรอกว้าเห็ดปวก เขาเจ้าได้เห็ดปวกมาหลายโลละแสนห้าโลสามร้อยบาท อ้อเห็ดปวกสะอ่อนเด้ อันนี้จะเป็นตลาดน้อย เดี๋ยวเราได้พักละ เราก็จีเดินทางกลับก่อนบัดนี้ นี่ เราได้โนสาร เอาโนสารกับ มะแขงมาเห็ดป่นเห็ดแก้วแล้วก็ได้ผักกูดมาใบพัด หมดเงินเท่าใดอันนี้
ซาว
สามพันอันนี้สิบพัน
มีสามสิบห้าพัน
หมดสามสิบห้าพันบ่แม่บ่หมดเท่าร้อยบาทพี่น้อง
<laughs>
นี่ได้แรงแล้วมื้อนี้ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับก่อนบัดนี้ อันนี้จะเอาะนอสาร ใส่ซี้น ซี้นงัว เครื่องปรุงเราก็บ่ได้เอาหยังหลายแล้วก็เอามีแต่เอา ผงชูรสแล้วก็รสดีปลาแดก ให้มัน ให้มันสุกแล้วเราก็เอาสิเอามาตำ เอามาตำ ฟดฟดแล้วเนาะสารเรา นี่ ถ้ามันสุกแล้วเราก็สิมาตำ มาตำ มาตำป่นคือป่นปลานี่แต่ว่านี่เราเฮ็ดอ้อมเราสารอันนี้ใบนางเลิศเอาใส่มันสิหอม อ้อมสารเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาตำป่นบัดนี้ นี่ หน่อไม้เฮ็ดเจียวกินส้มเพิ่น เพราะว่าน้ำน้อยๆ นี่ ตั้งต้ม แต่ว่าน้ำมันใส่ก็ได้ ขึ้นหมดเลยใช่ปะ แซ่บแซ่บแล้ว โอนเฮา อ้อนอสารแล้วแล้ว นี่ นอสารแล้วก็ เอาะใส่ ซี้นงัว แล้วก็ใส่มะเขือพวง นี่ เดี๋ยวเราก็แล้วแล้วเราสิ ปิดไว้เพราะว่าเรายังบ่ได้กินแม่กับพ่อเพิ่นบ่ได้อยู่ตอนแลงพู้นล่ะเราจะกินข้าวแลงบัดนี้ สุดสาวเมื่อยเฮ็ด เอาะนอจาน